จะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจตู่พารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาปู่มาหาปู่องค์ดำอีกคือเก่าพี่น้อง อันคุณแม่หวานที่เพิ่นนั่งอยู่นั่นได้ไอ้ที่ว่าเพิ่นฝันว่าปู่เขาไปหา เพิ่นได้น้ำปูมาหลายงวดแล้วเด้ค่ะ พี่น้องคะได้น้ำปูมาหลายงวดแล้ว ได้มาสี่ห้างวดแล้วว่าซั่นว่าเราเว้าสู่ฟังเนาะมื้อนี้เราก็ออกมาตากข้าวพอดีเจตู่มาพ้อพอดี ก็เลยว่าสิอั่นขอคลิปคุณแม่เพิ่นนี่เอาไปฝากพี่ฝากน้องล่ะไปเว้าซื่อๆโลดเพราะว่า แต่ว่าพี่น้องก็อย่าฟ้าวรำคาญเด้อเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันสั่นมันล่มวืดวาดวืดวาดล่มตีมาแต่ละบาทแต่ละบาทเนาะค่ะเนาะอ่ะคุณแม่เราก็นั่งท่านั่งเว้ากับปู่อยู่หั่น
อยากทอดโบราณไม่ไก่สุดแต่มันออกแล้ว
เอ้า <laughs> แม่นบ่แม่เอานี่บ่กล้วยไหว้ปู่
แม่นไปกินไปหลายหน่วยล่ะ
โอ้พี่น้องกล้วยไหว้
แล้วแล้วมันให้ให้เลขอยู่นี่มาแล้ว
เออ
แรกเพิ่นสิให้อยู่ในนี่ล่ะนี่เนาะนี่กล้วยคือจุดแล้วไปขอเพิ่นไป
แล้วได้ได้แล้ว
ขอเพิ่นแล้วบ่
อ๋อแม่นบ้านจุดไปแต่เด้
บ่อุ้ยมันคือลมแฮงแท้เฮาหยับมาพี่แม่แม่หยับมาพี่
กินเลยกินได้เลย
กินได้กินได้
กินแม่บ่พี่พี่เออเออแม่นั่งหันก็ได้เดี๋ยวแทงกล้องไป
เออ เออเอากินเลยจ้าปูให้กินแล้วมื้อนี้กล้วย
ปู่ให้กินแล้วพี่น้องมื้อนี้เอ้ยพากันมานั่งฝิงแดดซั่นเด้บัดนี้
แม่น
มากินกล้วย
หนาวเนาะนั่ง
ปูเพิ่นก่อน
หนาวหนาว
เพิ่นสิให้หมาน
ว่าสิให้หมานบ่
ให้หมานต้มแล้ว
มา มาแม่น
มื้อ เริ่มมื้อแลงนี่เลยบ่
แม่นขอเมื่อวานนี่ได้ที่จริงข้อยก็ฝันที่ที่จริงนั่นฝันอยู่
นั่งไปพุ่นแหน่ให้หันหน้ามาหาหมู่พี่แหน่
เออฝันอยู่
เออ เออ ฝันอยู่บ่เอาเริ่มเริ่มจากฝันก่อนนะ
เออที่แรกก็ฝันว่าเพิ่น
อืม
เพิ่นมาหาเนาะ
ค่ะปู่นี่บ่
จักแม่นเพิ่นหรือจั่งใดนี่แหละแต่ว่าเป็นเป็นผู้ชายนี่แหม
ผู้ชาย
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวมาหาข้อย้
โอ
ในฝันเนาะ
แสดงว่า ผู้เอามาบ่ทันได้เลี้ยงให้เพิ่น
จักบ่รู้คือกันเพิ่นเลี้ยงแล้วเดะล่ะแต่ว่าบัดทีนี้เพิ่นเลยบอกว่าอยากกินข้าว
โอ้จ้ะ
ข้อยก็เลยถามกินข้าวกับหยังน้อว่าซั้นเพิ่นเลยว่าอยากกินข้าวกับกล้วย
อยากกินข้าวกับกล้วย
แม่นข้อยก็เลยเป็นคนเอาให้กิน
อืม
เพิ่นก็กินพู้นล่ะกินจนว่าอิ่ม
บ่
แม่นกินแล้ว
ฝันว่าปู่มาบอกว่าอยากกินข้าวกับกล้วยในความฝันนี่ให้กินจนอิ่ม
แม่น ในความฝัน แม่นข้อยเป็น
ให้เพิ่นกินจนอิ่ม
ข้อยเป็นผู้เอาให้กินนั่นล่ะมื้อคืนวานนี่ฝัน
บ่ อืมฝันเมื่อคืนวานนี้
ป้อนคือยังคือยังป้อนเด็กน้อยนี่แหมมันก็กินจั่งซั้นล่ะกินกล้วย
ป้อนป้อนเพิ่นน่ะ
แม่น
แต่ว่าอันแต่ว่าเราในในในความฝันนี่คือความรู้สึกนี่ว่าเป็นปู่อยู่
ก็สิแม่นก็บ่จักแต่ว่าหั้งแฮ่งหั้งเป็นจั่งซั้นแหมหั้งว่าแบบแบบเป็นผู้ชายแหม
ค่ะ เป็นผู้ชายเพิ่นใส่ชุดสีใดค่ะ
แม่น เพิ่นใส่ชุดสีขาวเดะ
ใส่ชุดสีขาว
แม่น
อืมเพิ่นถือศีลเนาะมันก็ใส่ชุดสีขาวคือว่านั่นล่ะ
แม่นก็ สิแม่นบ่จักแต่บ่ทันเฒ่าเดะที่ข้อยฝันน่ะ
บ่ทันเฒ่าดอกปู่ปู่
แม่นหนุ่มๆอยู่ผู้ดีผู้ดีผู้งามเดะ
แม่นวัด ผู้ดีบ่
แม่นผู้งามงาม
ก็สิงามคือในรูปเราเห็นนี่ล่ะเนาะ
แม่นสิบ่จักแล้วแต่ข่อยบ่รู้จักดอกแต่ข่อยฝันจั่งซั้น
บัดนี้เพิ่นนั่นเพิ่นบอกว่าอิหยังแหน่ในความฝัน
มันก็มีแต่ว่าเพิ่นอยากกินข้าวแต่ว่าเพิ่นกินข้าวกับกล้วยก็เลยป้อนให้เพิ่น
เลขไงเจ้าก็เว้าเพิ่นฟังเลขไงเพิ่นก็ไปหา
แล้วพอดีกลับไปนี่ก็เลยไปเห็นเห็ดเผิ้งน่ะแหม
ได้ ค่ะ
ค่ะก็เลยเก็บเอาเห็ดเผิ้งนี่เพิ่นสิบ่บอกแหมก็บ่จักเนาะ
ค่ะ จ้า
ข้อยก็เลยคิดว่ามันสิเป็นตีเป็นเจ็ดหกนี่แหมแล้วก็มาจุดธูปเมื่อวานนี่
เห็ดเผิ้ง งวดนี้บ่นี่งว
แม่นมื้อแลงนี่แหมลาว
โอ้มื้อแลงนี่บ่อืม
ขอเพิ่นแล้วเมื่อวานนี่
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
โอ้ค่ะ
ข้อยก็เลยเลยมาจุดเมื่อวานเนี่ยได้เก็บหกสาม
เจ็ดหกสาม
แม่น
อันนี้คือขอมื้อแลงนี่แม่นบ่ค่ะข้ามโขงมื้อแลงนี่
แม่นขอขอขอข้ามโขงนี่แหละ
เอาพี่น้องเอฟซี
ขอเมื่อวานเด้
แต่บัดที่นี่สำหรับไอ้รัฐบาลไทยของเฮานี่ก็จะเป็นอันเดียวกันแม่นบ่ค่ะรึจั่งใดรึต้องขอใหม่
จักแล้วบ่รู้บ่ทันได้ขอใหม่
โอ้เราต้องขอใหม่อีกแม่นบ่ค่ะ
อ่า แต่ว่าสองสามงวดที่แล้วมันมาบอกอยู่ก็ได้ก็ได้อยู่ที่ว่าหนึ่งสี่ห้าไปได้ไปฝันว่าเพิ่นเอานามาให้
บ่ อืม หนึ่งสี่ห้า
แม่นเพิ่นเพิ่นเอานามาให้สี่ไร่
ป๊า
เพิ่นเอิ้นไปเอาแหมแต่ก็
ด เจ้าได้สามโตติเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ติ
บ่ แบบว่าเพิ่นว่ามานี่ข้อยสิเอานาให้เจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
บ่อืม
แม่นมันเป็นผู้ชายคือกันล่ะ
อืม
ข้อยก็บ่รู้เนาะข้อยก็เลยบอกว่าโอ้คันมันนานี่ก็เลยตีเป็นห้าแหม
คือ บ่
ก็เลยเป็นห้าสี่ซี้แหม
โอ
ก็บ่ได้หลายดอกได้สิบบาทซาวบาทหนึ่ง
้ <laughs> พอได้ฟังพอได้จวดเนาะ
แม่น ก็เราบ่ได้เป็นนั่นหลายเนาะ
จ้ะ
ก็ลองเบิ่งซื่อๆแม่น
มันเป็นเพียงแนวทางเนาะ อันนี้คือว่าความเชื่อส่วนบุคคลพร้อม
จ้าบัดนี้มานอนตอนค่ำยามมื้อแลงลาวอีก
ค่ะ
ก็เลยมาฝันอีกก็เลยมาจุดธูปก็ได้สองสี่ห้าก็มาซื้ออีก
โอ้ตอนตอนที่ออกรัฐบาลไทยหนึ่งสี่ห้าเนาะค่ะเนาะ
แม่นออก แม่นออกแล้วก็เลยมาก็เลยบอกว่าอ้าวปู่คือได้ตัวเก่าวะ
จุดธูปได้หนึ่งได้สี่ห้าคือเก่า
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
แม่นก็เลยซื้อวันจันทร์
โอ
ก็ได้สิบบาทคือเก่าล่ะเราบ่ซื้อหลาย
้ ก็เลยได้ อีกคือเก่าอืม
จ้า แม่น
บัดนี้อั่นของมือของมือนี่มือมือคืนนี่
ของเมื่อวานนี่ได้
จ้ะ
เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสาม
แม่น
กับฝันได้หกเจ็ด
แม่นเก็บเห็ดเผิ้งแหม
ไปเก็บเห็ดเผิงโอ้อันนี้คือตีตีออกมาเป็นหกเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
แม่น ก็เลยคิดว่า ก็เลยบอกว่าปู่ถ้ามันเป็นคือความฝันผู้ข้าก็ให้มันได้เจ็ดหกเด้อมันไปได้เจ็ดหกข้างหน้าแหม
ไปได้เจ็ดหกข้างหน้า
แม่นมันเป็นสามเออเจ็ด
เจ็ดหกสาม
ก็บ่แน่เดะเนาะ
หกสาม อ่า
เพราะว่า
เนี่ยจ้ะเพิ่นจุดในหมู่บ้านเจ็ดหก
แม่น
แม่น
สาม
จุดนำกันนี่ล่ะกับเพิ่น
เทิงฝันก็ตีออกมาแล้วเป็นเจ็ดหก
จ้าแม่น
งวด
เลยคิดว่า
งวดก่อนนี่ก็สี่ห้า
จ้า
ฝันก่อนแล้วจั่งมาจุดธูปก็ได้สี่ห้า
แม่นจุดธูปก็มาได้สี่ห้าคือเก่าสองสี่ห้า
สองสี่ห้า ปู่เพิ่นไปซื้อเจ้าเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สิ
แม่น
มันก็
สิแม่นก็บ่จักข้อยก็ฝันจั่งซั้นแหม
ก็สิ มีหม้องใดหม้องหนึ่งเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนาะแต่ละหม้องอืมเราก็พิจารณาเอา
แม่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ดีเดะฝาก ฝังหยังไว้ตากข้าวกับผักเพิ่นไว้
ตากข้าวก็ฝากไว้นี่แล้วว่าติ
แม่น
เบิ่งให้แหน่เด้อปู่ว่าติ
อ่ายามมื้อเช้าก็มาก็บ่ยากยามมื้อเช้าก็มาผู้เดียว
เจ้ามาแต่เช้าปานใด
ตีสี่พู้นเรามาบ่มีหยังเลยอะ
บ่
อยากกินหยังก่อยาย
มาส่ายข้าวบ่
อยากกินกล้วย
บ่มาเบิ่งเขา
ข้าวกับกล้วย
อืมมา
แม่น
นำมาถวายแล้วนี่
ไปถวาย เว้ยบ่มาเมื่อวานนี่ไว้หวีหนึ่งกับน้ำ
กินมาสองอีกมาสองหน่วยละ
แม่น
บ่
โอ้อยากกินข้าวกับกล้วย
ป้อนคือเด็กน้อยนี่ล่ะว่าติ
แม่น แม่นเอาใส่ปากกินคือเด็กน้อยนี่แหม
ฟันหนึ่งบ่ยาย
อืม
แม่นในความฝันนั่นแหละ
เนี่ยนอนจันเอา
เราไปซื้อเดะนี่เนาะ
จัก สิแม่นจั่งใดแล้วก็ก็มันก็เฮาฝันเนาะ
ออกพรรษาแล้วเด้เพิ่นก็สิมาอยู่พี้คือว่านั่นล่ะ
แม่นิมิตฝันน่ะแหม อืม
เรียกงาม
เลาละเริ่มให้ตั้งแต่ตอนที่ว่ามาบวงสรวงเดะเนาะ
แม่นเขาเจ้าได้เรื่อยเดะ
เจ้ามาบ่ได้ก็เจ้าก็ได้นี่ล่ะ
มื้อบวงสรวงน่ะก็มาเฮ็ดคลิปอยู่เดะ
อันนี้ก็มีแต่เขาเจะมาถวายบ่แม่นพวกก้อนหินพวกกัน
ว่า อันนี้เขาเจ้าก็ได้เดะตะเกียง
บ่
แม่น
เขาเจ้าได้หมดเลยแม่นบ่
เขาเจ้าได้เดะตะเกียงเขาเจ้าก็เลยมาถวาย
อืม
แต่ว่าอยากก็อยากให้เพิ่นดังเนาะถ้าออกอีกมื้อแลงคันได้อีหลีก็คือสิคือสิแม่นเพิ่นมาบอกเรา
คันแม่นดังคักก็แม่นไทยพู้นแหล้วแม่คนสิเบิ่งดีคักแต่ว่าไทยนี่ได้ได้ตัวใดไทย
อ๋อ บ่ทันรู้จักแล้วก็สิมักฝันตอนตอนมันคืนสิบหกเดะ
ทันได้รู้จักแม่นบ่แต่ว่าอันนี้คือว่าเอาเอาไปของมื้อแลงนี่ซะก่อนแม่นบ่
ค่ะแม่นลองเบิ่งก่อน
เอาย้ำย้ำย้ำให้เบิ่งอีกแหน่
ย้ำ
ย้ำ
ย้ำอะ
ย้ำตัวเลขนี่ล่ะ
เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสามแล้วก็สองตัวก็คือเจ็ดหกเนาะ
แม่นถ้าเราตัดหน้าตัดหลังก็ได้เจ็ดหก
คือฝันว่าไปเก็บหยังก่อ
เจ็ด เจ็ดเพชรเบิก
เก็บเห็ดเผิ้ง
แม่นบ่
คุณแม่หยังค่ะ
แม่หวาน
แม่หวานเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อ่าอันจำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่ห่าเที่ยพี่น้อง
อ๋อ
เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมานนำเพิ่นอยากร่วมบุญแบบว่าแม่หวานถวายกล้วยให้ปู่แหน่ถวายน้ำให้ปู่แหน่จั่งซี้นะ
โอ้ อ่า
ห่าเที่ยเขาเจ้าอยากได้ห่าเที่ยเขาเจ้าอยากช่วยทางแบบว่าข้อยได้แล้วล่ะเจ็ดหกสามออกสามตัวว่าซั้นฝากแม่หวานแหน่เด้อจั่งซี้นะ
เอออีหลีเนาะเบิ่งขนมอีมื้อแลงเนาะ
จ้าจำได้บ่ล่ะเบอร์โทร
ได้อยู่
เอาบอกเพิ่นมากันน่ะ
สอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสาม
เก้าเก้า
เก้าหนึ่งหกเก้า
อ่า
ค่ะแม่หวานเนาะบ้านน้ำจันทน์คือปู่ไปเข้าฝันวางใดก็ย้ำครับปู่ไปเข้าฝันไหมกันน่ะแม่หวาน
ไปฝันเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าว
ปู่เพิ่นอยากกินข้าว
อ่าเลยถามว่าอยากกินกับหยังน้อเพิ่นว่าอยากกินกับกล้วยก็เลยถาม
ตายมันลมแรงแท้ห่านี่
แล้วก็กินจนอิ่มพุ่นล่ะกินแล้วเพิ่นก็นอน
อืม
ก็เลยก็เลยกลับมามันมาพ้อเห็ดเผือกเขาเจ้าเห็ดเผือกมีแต่
ค่ะ
ไม่เจ็บปาก
ค่ะ ก็เลยไป ก็เลยตีมาเป็นนั่น
อ่าเลยตีมาว่าเป็นเจ็ดหก
เป็นเจ็ดหก
จ้ะ
แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์สิไปเลขใหญ่บ่เจ็ดหกนี่มีเปอร์เซ็นต์สิไปทางใหญ่
จักแล้วก็บ่รู้มันทันได้ใกล้เนาะ
เนาะ
ข้อยสิมักตอนที่มันใกล้สิออก
วันที่ยี่สิบนี่เป็นวันพระใหญ่นี่สิบห้าค่ำนี่เป็นเป็นจั่งใดเป็นตาฝันบ่คือจั่งใด
อืม บ่รู้แหล้วบ่ทันได้รู้จัก <laughs> เออ
บ่ เราก็ขอเอาเนาะ แต่ว่ามื้อวันที่ยี่สิบ
เพิ่นสิไปดอกไปหาดอกแม่นอีหลีถ้าเพิ่น
เจ้าก็ขอเพิ่นเด้อให้เพิ่นได้ดังแหน่เพิ่นหมอที่ที่อยู่นี่น่ะหมออีหลีเดะแม่นบ่
ก็ให้
หมออีหลีเดะ
ไปว่าให้มันเข้าเด้อปู่มื้อแลงให้มีเขา
อืม
ปู่สิดังเนาะหลังคือได้
เพิ่นสิพาไปเที่ยวต่างประเทศก่อน
แม่นมาก่อนเด้อ
เที่ยวฝั่งลาวซะก่อนบ้านเมืองเราเดะอยู่ฝั่งลาวปู่ดำจ้ะเอาพี่น้อง
มันดัง
เอฟ ซี ค่ะนี่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เด้อปู่
คุณแม่หวานที่ปู่เพิ่นไปซื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปซื้อเพิ่นว่าอยากกินข้าวกับกล้วยป้อนข้าวก็จนว่าอิ่มญ้อน
แม่นกินข้าวจนอิ่มพู้นแหล้ว
คือว่าน้ำก็ให้ใส่แก้วบ่ค่ะรึจั่งใดอะ
แม่นเพิ่นเพิ่นจั่งซี้เพิ่นสิบ่ค่อยมักเดะ
อืม อืมบ่
ตามที่ข้อยมา
เอาเอาเอาสอนบอกพิธีการว่าเพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นบอกจั่งใดแหน่ให้เอฟ
เพิ่นเพิ่นสิมัก เพิ่นสิมักกินน้ำแบบใส่แก้วเย็นเย็นน้ำน้ำแดงแหม
ซี แหน่ บ่
แม่นนี่นี่เขามาเรื่อยเรื่อยจั่งซี้
ต้องใส่แก้วอย่างเดียว
สิเป็นฝันคันกินคันเพิ่นเอามาแบบนี้สิไปเข้าฝันโลดแหม
บ่
แม่น
เอาเราก็เอาจั่งซี้แหล้วมาให้เพิ่นเนาะ
จ้า เพิ่นสิบ่ค่อยมักขวดจั่งซี้
โอ
ตามที่ข้อยมาแห้ม
เอาใส่แก้วใส่หยังมา
ยายอยู่บ้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นขอแบบนี้ล่ะเพิ่นเอาน้ำใส่แก้ว
อืม
ก็ลูกเพิ่นก็ถูกหวยอยู่อยู่บ้านนี่ล่ะ
บ่ ผู้เฒ่าเก่าคือว่าผู้ใดมาขอนี่ให้เอาน้ำใส่แก้วกับกล้วย
แม่นเพิ่นมัก
มาคันข้าวก็เป็น
เพิ่นมักน้ำใส่
ข้าวกับกล้วย
จ้ะก็สิแม่นตั่วเพิ่นอยากเนาะ
แต่ว่าเราเราทันได้เอากล้วยกับข้าวมาให้เพิ่นจักเที่ยไป
บ่เอาแต่กล้วยมาเมื่อวาน
คือบ่ลองเอาข้าวมานำแหน่
ก็บ่ก็ลืมคือกัน
แน่จั่งซั้นแหล้วขนาดฝันคักคักยังลืมอยู่เดะเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
เออ นี่ตั้งแต่กล้วยมา
เขาจี้อยู่ในถุงนั่นได้บ่นี่
อือ เอาจั่งซี้ซะไป
อ่าคันเราบ่ใส่
คันเราขอรัฐบาลไทยเราจั่งเอากล่องข้าวกับกล้วยมาให้เพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่นจั่งสิเอามาใหม่เนาะ
เอา จ้าแล้วก็เอาแก้วน้ำแต่ว่ามื้อขอก็เอิ้นแหน่ล่ะบ่แม่นก็สิเอาแต่เจ้าของเด้พี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี รอบัด
เอิ้นหมู่มาก็บ่เอานี่เพิ่นนั่งอยู่นี่
เนี่ยจั่งซั้นแหล้วอยู่นำกันบักหลายก็บ่เอาแม่นบ่ค่ะ
น้อยมาเอาเด้อเลาก็บ่มา
ได้บ่ตามได้
อืม เอาย้ำย้ำย้ำ
บ่ บ่เอา
ว่าเอาเอาจั่งซี้มันสิลงบ่ทันเนาะเอา
บ่
ตัวใดก่อจุดธูปมื้อวานนี่
เจ็ดหกสามจ้า
เจ็ดหกสามแต่ว่าเอาได้ยินข่าวว่า
เราตัดเอาเด้อ
ได้ยินข่าวว่าได้นำเพิ่นมาหลายงวดแล้วเดะ
แม่นอยู่นี่สามงวดแล้ว
สามงวด
จ้ะ
แต่ไทยแม่นบ่นี่
แต่ว่าหั้นบ่หลายเดะแม่น
แต่ไทยนี่สามงวด
แปดเก้า
บ่บ่ไล่ต่างประเทศเริ่มมาแต่แปดเก้าแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ แปดเก้าก็ได้อยู่
ป๊าด
แปดเก้านี่เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นข่อยคือกันนั่นล่ะ
แต่
บอกว่ามานี่มานี่เพิ่นว่าจั่งซี้นะข่อยสิมีแนวให้เจ้าอยู่เด้อ
อ๋อ
ข้อยก็เลยคิดพ้อว่าโอ้มักแปดเก้าก็เลยซื้อแปดเก้าเก้าแปดก็ได้ได้ซาวบาทคือเก่าบ่ได้ซื้อหลาย
มักแปดเก้า โอ๊ย ขากล้องข้อย
เออก็เลยมักแหม
ในความคิดของเรา แต่ว่าเจ๊ตู่คิดว่าคันแม่นเจ้าเอาข้าวใส่กล่องมายัดกล่องบักกอกข้าวใหม่หอมหอมกับกล้วยนี่กับน้ำแดงนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนถ้ามื้อแลงเนาะ
เจ้าคือสิได้เงินล้านว่ะเบิ่งทรง
<laughs>
แม่นบ่
คิดว่าจั่งซั้นแหล้วคันเพิ่นให้เราอีหลี
ให้ล่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปเข้าฝันบอกคักปานนั้นเนาะ
แม่น
เราก็ต้อง
ข้อยก็ยังบ่คิดว่าเพิ่นสิแบบว่าเอิ้นมาเรามาเอาเดะ
อืม
สิปันนาให้เจ้าเด้อเพิ่นว่าเอาไปสี่ไร่นี่แหมเพิ่นว่าแหม
เจ้าฝันคือกันกับ อั่น แอด แอดใหม่เมีย เมียแอดการ์
ส่ำนี้แหมเพิ่นว่า
แอดใหม่ก็ฝันว่าปู่ปันให้ ปันมูลให้
แม่น
เขาถูกหนึ่งสี่ห้าสามตัวนั่นล่ะ
ถูกว่าซั้นเนาะ
เบิ่งอยู่ในแก้วไปก่อน
แล้วเจ้าฝันคือกันกับไอ้ใหม่เลย
แม่นคือกันฝันจั่งซั้นล่ะ
เจ้า บัดนี้ บัด บัดนี้
ตอนลูกเราบอกสี่หาไม่ไม่ซื้อเลขแล้ว
บัดนี้เจ้านี่เจ้านี่ฝันว่าเพิ่นปันนาให้จักไร่
บ่ได้เอา
สี่ไร่
สี่ไร่
แม่น
เจ้าเลยเอาใส่สี่ห้า
แม่นเท่านั้นล่ะก็ตีส่ำนั้นล่ะก็ซื้อสี่ห้าห้าสี่
อืมฝันคือกัน เพราะว่า
หน้าเพิ่นหา
ห้าก็เป็นนาเราก็ตีเป็นห้าแหม
เพราะว่าปู่องค์ดำอยู่นำแอดการ์ก็ให้ตัวเดียวกันสี่ห้า
อืม แม่น
แกย่าหาไปนะ
เออตีเอา
นานาไปนะ
อื ม คุณแม่หวานเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
จ้ะ คันผู้ใดอยากมาก็สามารถ หรือว่าผู้ใดได้ ได้ ได้ อั่น อั่น ได้เบอร์โทรเพิ่นไปแล้ว อยากจะมาแก้บนหรือว่ามาหยังก็โทรมาเนาะค่ะเนาะ พู้นเขาเจ้าก็มากราบปู่เดะนั่นก็ได้
จ้า แม่นมาเรื่อยเดะ
อืม
วันจันทร์วันพุธ
เออเขาเจ้ามาเรื่อยนี่มันจักหน่อยเขาเจ้าก็มาแล้วมาขอวันพุธ
บ่ มาขอมื้อนี้ล่ะว่าติ
ถูกหลายอยู่เดะ
มาหลายเด้
ถูกหลายอยู่
ถูกหลายอืม
แม่น แต่ว่าผู้ขายดอกไม้มื้อนี้เพิ่นบ่มามันหนาว
แม่เพิ่นมาหลาย
เราก็ เเราก็ยังว่าบอก อั่น แม่ใหญ่โซ้ ยายโซ้หยิบขันบักเบ็ง สิเอาขันบักเบ็งมา
แม่นเดะ
มือวันจันทร์ว่าหันเด้
หมู่ข้อยมันคันคันแบบว่ามัน
ไป
หยิบขันบักเบ็ง
มันมัน ส่วนมากเขาเจ้าก็มันซื่อเนาะ
ก็จะมาใส่
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าข้อยนี่ฝันอยู่
ฝันว่า
สิ
เจ้า เจ้าอยู่ใกล้เพิ่นเลยสื่อเจ้าง่าย
มาดูก็บ่จัก
อืม
บ่ไหวแม่นอ่าบัด
พี่น้องก็แฮ่งด่าข้อยว่าบ่แม่นมืออาชีพอยู่กล้อง กล้องเจ้าสั่นบ่สั่นจั่งใดก็เบิ่งลมแหน่เนาะตีปื้อ
บางเทื่อบางเทื่อเวลาข้อยมาไหว้เพิ่นนี่ข้อยสิเป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นคือเราสิไห้
อืม สะออน
น้ำตาไหลแหม
เออเป็นปลื้ม
จ้ะ แม่นเป็นดีใจเป็นเป็นน้ำตาเราก็ไหลจั่งซี้แหมมันไหลออกไปเองเดะ
อืม เจ้าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นติ
บางเทื่อ บ่รู้คือกันเด้อว่าเป็นจั่งซั้น
ก็เราก็ขอเพิ่นล่ะเนาะ
จ้ะ
ตัวใดก็จ้า จุดธูปได้
เจ็ จ็ดหกสามจ้า
เจ็ดหกสามกับความฝันนี่ก็คือเจ็ดหก
แม่
โอ้ เอาขอบ
เขาก็จะคล้ายๆเขาก็ต้องกลับหน้ากลับหลังเอาแม่นบ่
เอาจั่งซี้เพิ่นสิมากราบมาไหว้ปู่แล้วเฮาขอขอบคุณแม่หวานหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเพิ่นก็มาแต่ทางไกลจ้าจ้าจ้า
จ้า จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะจ้า
หมานเด้อปู่เด้อ
มันหมานเด้อพี่น้องเด้อปู่เพิ่นสิได้ให้เนาะค่ะเนาะคุณแม่หวานแต่ว่าปู่เพิ่นปู่เพิ่นไปเขา
ได้มื้อแลงมันสิได้ดัง จะได้จะเนาะ
นี่เด้อจ้าก็แต่
จ้า
มันมีอยู่
เพิ่นเพิ่นแต่ว่าบ่มีไฟมันเบิดแล้วไป
ปู่เพิ่นไปเข้าฝันแม่หวายโอ้นแม่หวายพะนะแม่หวานเด้อพี่น้องเด้อ
กลับไป อ่าล่ะ เพิ่นลืมปิดหยังน้ำมันบ่เปิดโอ้เพิ่นลืมปิดหยัง